อีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับเขาบอกว่าครูเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีแค่ภาระการสอนอย่างเดียว
อือฮึ ใช่
แต่มีภาระอย่างอื่นอีกครับเรื่องนี้เองครับสพฐเขาก็มีการยอมรับนะครับในเรื่องของครูเนี่ยมีภาระที่นอกเหนือจากการสอนกว่า 400 รายการนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการประกวดการออกแบบนะครับการจัดกิจกรรม ซึ่งก็เร่งหาแนวทางในการแก้ไขแล้วก็ลดภาระครูคืนเวลาให้กับครูครับ ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาครับเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่ากพฐนะครับก็เปิดเผยว่าพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็นายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษา มองว่าขณะนี้นะครับเนี่ยภาระของครูมีจำนวนมาก แล้วก็มากกว่าการจัดการเรียนการสอน ขณะเดียวกันเองครับสพฐเขาก็มีหลายโครงการที่จะลดภาระครูคืนเวลาสอนให้กับครูคืนเวลาเรียนให้กับนักเรียน จากการที่สำรวจนะครับก็พบว่าหลายเรื่องเนี่ยที่ไม่ใช่ภาระหลักของครูเนี่ยแต่ครูต้องมาทำซึ่งมีมากกว่า 400 รายการครับคุณศิรินาถ
เยอะมากขณะนี้นะคะ
ซึ่งขณะนี้นะครับ
ทางด้านของสพฐค่ะกำลังออกแบบนะคะ
ครับ
และค่อยๆ ลดเรื่องเหล่านี้ลงค่ะ โดยเฉพาะการประกวดการออกแบบการแข่งขันการจัดกิจกรรมต่างๆ มั่นใจเหลือเกินนะคะว่าในอนาคตครูจะได้ทำหน้าที่ครูอย่างเต็มที่ นักเรียนจะได้อ่านออกเขียนได้ และคุณภาพการศึกษาของประเทศไทยของเราก็จะดีขึ้นตามไปด้วยค่ะ